จะเริ่มเก็บเงินเดือนละ 50 ยูโร ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ กว่าโควิดจะหาย กว่าโควิดจะไปจากโลกนี้ ดูซิว่าเดือนละ 50 ยูโรเนี่ย อันนี้วันนี้เป็นเดือน 8 พ.ศ. 2001 นะคะ หรือถ้าเป็นประเทศไทยก็เดือนสิงหา พ.ศ. 64 นะ ถ้ายายจำไม่ผิด ยายจะเก็บทุกๆเดือนเนี่ย เริ่มคือวันนี้เป็นวันที่ 6 นะคะ แต่ก็นับเดือนนี้เป็นเดือนที่ 1 50 ออยโร จนกว่าโควิดจะหมดไป ดูซิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นเงินที่ว่ายายทำพิเศษจากสปอร์ตไทม์นะคะ ไปทำพิเศษ ไปเวลาเขาแข่งฟุตบอลนะคะ รับเงินมาแล้วนะคะ รับเงินมาแล้ว 100 กว่า เดือนนี้ 115 นะคะ แต่ยายจะใส่เดือนละ 50 เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันช่วงโควิด มันจะไม่มีให้เรา ยายจะไม่รับทุกเดือนนะคะ เพราะว่าบางเดือนมีแข่งใหญ่ก็ต้องไปทำ ไม่มีแข่งใหญ่ก็ไม่ได้ไปทำนะคะ อันนี้คืองานพิเศษค่ะ รายได้พิเศษของยายนะคะ ยายจะใส่ลงไปในนี้ค่ะ เดี๋ยวยายจะค่อยๆพับให้มันเล็ก แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ กว่าโควิดจะหายนะคะ คืออันนี้ยึดโควิดเป็นหลัก ยายเพิ่งมาเริ่มเก็บตอนเดือน 8 นะคะ เดือน 8 พ.ศ. 2001 นะคะ ก็คือจะลองดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ แล้วยายจะมาเปิดตอนที่ว่าโควิดหมดนะคะ อันนี้ยายบันทึกไว้นะ วันนี้คือเป็นวันที่ 8 เอ้ย วันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ หรือวันที่ 6 เดือน 8 2221 นะคะ